ครับสวัสดีครับผมอภิโชค เลขะกุลนะครับ ก็จะขอเล่าให้ฟังเรื่องของการ สอนวิชานะครับ ระเบียบวิธีวิจัยทางสถาปัตยกรรมนะครับด้วย Flip Classroom นะครับ ครับวิชา ระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ถ้าทุกคนเคยเรียนก็รู้ว่ามันเป็นวิชาที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ เป็นวิชาที่มาจากศตวรรษที่ 18 19 อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ผู้สอนก็จะเป็นคนที่มาจากศตวรรษที่ 20 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลากกันมาจนถึง 21 ก็ควรจะต้องปรับสักทีนะครับ ทีนี้เดิมนะครับก็สอนแบบวิธีเดิมๆก็คือใช้วิธีเลคเชอร์นะครับ เราก็เคยกันเรียนกันอยู่ แล้วก็มี reading ให้อ่านนะไปอ่านมาอะไรเงี้ยนะก็ให้งานไปทำแล้วมาส่งนะครับ ทีนี้ปัญหาก็ สอนอยู่นานก็ทราบว่ามันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ เราก็รู้ตัวเองเราล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจนกระทั่ง ว่ามีโอกาสได้ปรับปรุงนะครับ ก็คือลองคิดดูว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับ ก็ นักศึกษาก็เบื่อนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งคือเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ feedback กับนักศึกษานะครับ คือว่าเวลาส่งสั่งงานไปทำเนี่ยมันมักจะมารอบเดียว แล้วก็หายไป เราไม่ค่อยได้มีโอกาสไปจี้ไปชี้หรืออะไรต่างๆ ที่จะเป็นการตัวต่อตัวกับเขานะครับแล้วก็ปรับปรุงนะครับได้ปรับไป2รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยก็คือเน้นกิจกรรมในห้องนะครับ มีการเอากิจกรรมมาทดแทนการ เลคเชอร์นะครับ แล้วก็รอบที่ 2 ก็มีการทำสื่อนอกชั้นนะครับ นี่เป้าหมายก็คือว่าเพื่อให้เป็น Flip Classroom ที่สมบูรณ์ก็คือว่าเอาย้ายสิ่งที่เคยอยู่นอกห้องนะครับมาอยู่ในห้อง แล้วเอาสิ่งที่เคยอยู่ในห้องออกไปไว้ข้างนอกนะครับ คือครั้งแรกเราก็เน้นประสบการณ์ว่าคือให้มาทำไปร่วมกันอย่างที่เขาต่างคนต่างทำคราวนี้เรามาทำด้วยกันในชั้นดีกว่านะครับ แล้วก็ให้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะครับ ส่วนสิ่งต่างๆ ก็พยายามออกไปอยู่ออนไลน์ พยายามให้มีให้ครบเหมือนที่เคยมีว่าเคยมีอะไรต่างๆ ก็ให้มีอยู่ข้างนอกตาม อิสระของเขานะครับเขาอยากทำตอนไหนก็ได้นะครับ กิจกรรมที่ใช้นะครับก็จะมี หลักการของ Flip นะครับก็จะเป็น Active ในห้องนะทำอะไรก็ได้ที่ Active แล้วก็ร่วมกัน แล้วก็ นอกชั้นก็จะเป็น e-learning นะครับให้ ทำนอกเวลานะครับ ทีนี้กิจกรรมที่ใช้ในคลาสเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโปรเจกต์นะครับ problem based inquiry based รวมๆกันนะครับ ก็คือว่าหลักๆของวิชา research เนี่ยมันต้อง เรียนรู้วิธีการครับ เราก็จะพยายามให้ทำ research proposal คือกะว่าถ้าจบเทอมแล้วเนี่ยควรจะมี proposal ของตัวเองที่สามารถถ้าพร้อมก็สอบได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการจัดทำ group research นะครับร่วมกันนะเพื่อจัดทำ proposal กลุ่ม 1 ชิ้นนะครับประมาณ 10 สัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปทำ proposal ส่วนบุคคลอีกประมาณ 4-5 สัปดาห์นะครับ แล้วนอกชั้นเรียนเราก็จะจัดให้เป็น ใช้ KC Moodle นะครับเป็นแพลตฟอร์ม แล้วก็จะมีสิ่งที่เคยสั่งให้อ่านอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะมีให้อ่านมีคลิปสรุปเลคเชอร์ให้ดูนะครับ แล้วก็มี แนะนำอ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีการทดสอบความรู้ของสัปดาห์นั้นๆเพราะในก็จะจบในสัปดาห์นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะพยายามเพิ่มกิจกรรมเข้ามาในชั้นนะครับ เช่นที่เรียกว่า active ingredient เนี่ยก็คือว่าเดิมที่เคยอยู่ในชั้นบางทีเขาจะเงียบเขาจะไม่ค่อยมีบทบาท แล้วก็พยายามสร้างบทบาทนะครับ อย่างเช่นกิจกรรม PPCO ที่มีการให้ purpose นะแล้วก็ดู possibility นะครับ concern แล้วก็ opportunity อย่างเงี้ยนะครับก็มาใช้แล้วก็มี role play ก็คือมีการกำหนดให้แต่ละคนมีบทบาทนะครับ แล้วก็มีการใช้กิจกรรมมีเลโก้นะครับที่เราเชิญวิทยากรมาจากข้างนอกนะครับ นะอันนี้กระบวนการนะครับกระบวนการที่ใช้นะครับก็จะเห็นว่า ทั้ง เทอมเนี่ยจะมีทั้งหมด 15 สัปดาห์นะครับ ก็จะมี ช่วงสัปดาห์ที่1ถึง10นะครับ แล้วก็อีก 5 สัปดาห์หลังนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่อยู่นอกคลาสนะครับ ท่อนบนกับท่อนล่างนะครับ กับส่วนที่อยู่ในคลาสคือท่อนบนนะครับ ท่อนบนก็จะมีลูกศรที่ยาวนั่นก็คือการทำ proposal รายกลุ่มนะครับ ซึ่ง proposal รายกลุ่มเนี่ย10 สัปดาห์เราก็จะแบ่งเป็นย่อยๆนะครับ ตามองค์ประกอบนะอย่างเช่น เรื่องของปัญหาเรื่องของliterature review ต่างๆ ทีนี้แต่ละครั้งเนี่ยเราก็พยายาม ออกแบบกิจกรรมให้มันเหมือนจะจบในครั้ง อย่างเช่นวันนี้เราพูดถึงปัญหากันนะครับ ปัญหามีอะไรเราก็เอา PPCO เข้ามาใช้ให้นักศึกษาช่วยกันระดมความคิดเพื่อจะสรุปนะครับ แล้วก็อาจจะให้ไปดูต่อแล้วเอากลับมาคราวหน้านะครับ แล้วก็ move on ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจบนะครับ ส่วนพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเคยทำแล้วนะครับอีกประมาณ 4 หรือ 5 สัปดาห์หลัง เขาก็จะ pick up ได้เองว่าสิ่งที่เคยทำไปแล้วแหละในกลุ่มนะครับเอามาทำเองนะครับ ก็จะใช้เวลาสั้นหน่อยนะครับ ส่วนนอกคลาสก็แต่ละสัปดาห์ที่มีก็จะมีการให้อ่านนะครับ แล้วก็เขาก็จะทำเขาเองก็ดูคลิปนะครับ อ่านเพิ่มเติมแล้วก็ทดสอบนะครับ ซึ่งทดสอบก็บางทีก็จะเป็น choice บ้างนะครับ เป็นถามคำถามจากเนื้อหาบ้าง หรือให้เขา คิดถึงสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในหัวข้อนั้นๆนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในชั้นเรียนนะครับ ก็คือเราก็จะไม่ได้ expect ว่าจะต้องเตรียมแล้วมาก ก็คือเข้ามาในคลาสก็เริ่มมาจากศูนย์นะครับ ก็คือมาคุยกันเลยว่า เอ๊ะ เราอยากทำหัวข้ออะไรร่วมกันนะครับ ก็คุยกันแล้วก็กำหนดตั้งหัวข้อขึ้นมานะครับแล้วทดลองค้นกันเลยว่าเรื่องที่เราจะทำเนี่ยมันมีอยู่ในสารระบบไหมดูในฐานข้อมูลต่างๆนะครับ ลองไปเช็คจากข้อมูลจริงต่างๆ มาทำกันในห้องนะครับจนพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งได้มีการนำเสนอครั้งสุดท้ายนะครับเป็น proposal ในการนำเสนอ แล้วก็ทำเป็น paper ตามหลังมานะครับ แล้วแต่ละคลาสก็เราก็จะมีกิจกรรมย่อยก็ใช้ PPCO ใช้ role play นะครับถ้ามีการระดมความคิดก็จะใช้ PPCO นะครับ ถ้าเกิดจะใช้มีการนำเสนอเป็นเรื่องๆก็จะเป็น role play ไปนะครับ อันนี้ Proposal เดี่ยวนะครับเขาก็จะไปทำแบบเดียวกัน แต่เขาทำเองละแล้วในคลาสเนี่ยจะเอาเข้ามานะครับมาคุยกันเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ นำเสนอแล้วก็ทำเป็น paper อีกเช่นกันนะครับ ส่วนบทเรียนนอกคลาสนะครับบน KC Moodle นะครับเขาก็จะมีการเข้าไปใช้นะครับในรายสัปดาห์ก็จะมีอย่างที่บอกให้อ่านให้ต่างๆนะครับซึ่งเขาจะไปทำอะไรก็ได้นะครับตามเวลาของเขานะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์ก็จะมีครบตาม step มันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่เข้าไปคลิกนะเพราะฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์เขาต้องผ่านให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ ส่วนกิจกรรมในห้องนะครับอย่างที่เห็นก็คือว่าถ้าเราทำ PPCO เนี่ยก็จะมีการระดมความคิดจะใช้เป็น Post-it แจกนะครับพอเราเสนอเรื่องอะไรก็เอามาแปะนะทุกคนก็มาแปะแปะแปะบนกระดานนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะพยายามพอทำทีละชุดนะครับเราก็จะพยายามดูว่ามันมีอะไรร่วมกันไหมให้ช่วยกันแยกกลุ่มไหมนะครับแล้วก็ตั้งชื่อประเด็นว่าไอ้แต่ละกลุ่มที่ถูกแยกมามันเป็นประเด็นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็จะโยงไปหาทางแก้หรืออะไรต่างๆอย่างไรนะครับก็จะ ทำไปเรื่อยๆเป็น step ก็พยายามให้จบ ในรอบว่ารอบนี้เราได้ข้อสรุปอะไรกันแล้วก็พยายามทำให้มันดูง่ายนะครับว่าเนี่ย เห็นไหมเราเริ่มจากไม่มีอะไรแต่ตอนนี้เรามีแล้วมีประเด็นเดี๋ยวคราวหน้าเราไปดูต่อนะแล้วกลับมาคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือ เป็น Lego Serious Play คือก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มเนี่ยจะให้นักศึกษาคิดถึงภาพของสิ่งที่ตัวเองจะทำก่อนนะครับแล้วก็ใช้เลโก้เป็นเหมือน mind map คือว่าหลักการคือว่าเวลาที่เขาต่อเลโก้เนี่ยอันนี้เราเชิญวิทยากรนะครับดร.มิสวาดจากแคมป์นะครับมาทำให้ก็คือว่าให้เขาคิดถึงสิ่งที่จะทำแล้วเขาจะเลือกเลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์นะมาเอามาต่อแล้วพอเวลาที่เขาเสร็จแล้วเขาก็นำเสนอย้อนกลับมาเขาก็จะเห็นในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็จะอธิบายนะครับซึ่งมันก็จะสร้าง mind map เราทำอย่างนี้2ครั้งนะครับครั้งก่อนเริ่มงานกลุ่มกับจบงานกลุ่มนะครับเพื่อให้ย้อนคิดแล้วก็ท้ายสุดพอจบเทอมเขาก็จะมีการเขียนเป็น reflect กลับมาอีกทีหนึ่งว่าทั้งเทอมเนี่ยผ่านไปได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ นี่ความสำเร็จนะครับที่ทำก็คือว่ารู้สึกว่าถ้าเทียบกับอดีตนะก็คือว่ามันมีความสำเร็จเยอะขึ้นมากนะครับทั้งนักศึกษาและอาจารย์เนี่ยได้ผ่านกระบวนการไปด้วยกันคืออาจารย์ก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าทำยังไงถึงขับเคลื่อน โดยที่ไม่ใช้อะไรมากจากการเริ่มต้นนะครับในแต่ละคลาสให้มันผ่านไปนะครับแต่ละครั้งโดยที่มีความสำเร็จย่อยๆๆขึ้นมานะครับผลลัพธ์ต่อนักศึกษาเนี่ยโดยรวมถ้าเราประเมินในภาพรวมจะพบว่าคะแนนที่เขาทำ proposal เดี่ยวเนี่ยดีขึ้นนะครับคือสมัยก่อนจะมีคนที่เมื่อผ่านไปถึงปลายเทอมแล้วมีความรู้สึกเหมือนยังไม่ได้ผ่านอะไรมาเลยอยู่นะแต่ตอนนี้เหมือนไม่มีละทุกคนเขารู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะครับซึ่งมันก็ถือว่าดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ต่ออาจารย์เนี่ยคืออาจารย์ก็ได้มีการขยายขอบเขตการสอนนะครับไม่ใช่เราเหมาะแบบเคยหา content มาแล้วก็เข้าไป deliver ในคลาสแล้วจบนะเราก็จะมองกว้างขึ้นเราก็จะมองจากฝั่งนักศึกษาว่าเอ๊ะเขาได้อะไรไปแล้วเขาต้องการอะไรเพิ่มนะครับอะไรอย่างนี้นะครับส่วนการขยายผลเนี่ยคิดว่าการที่มีการเรียนในคลาสและข้างนอกเนี่ยคู่ควบกันเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าจะใช้ได้หลายๆรูปแบบนะครับแต่ว่าอาจจะต้องดูความเหมาะสมอย่างเช่น Active กับ Passive สลับกัน คือถ้าทุกคนเนี่ย flip หมดเนี่ยนักศึกษาน่าจะลำบากนะเพราะว่ามีทั้งในคลาสแล้วก็มีข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ balance นะครับคืออย่างวิชาบางวิชาในคลาส จะ active มากเนี่ยข้างนอกก็อาจจะ passive ได้บ้างนะครับ ส่วน active learning นะครับยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับต้องพยายามหาอะไรเข้ามาใส่ตลอดเวลา เพราะว่าพอเรา เผลอสักหน่อยเนี่ยก็จะเริ่มแผ่วหายไปเหมือนกันนะครับพยายามต้องพยายามดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะส่วนปัญหาก็ยังคงมีอยู่นะครับนักศึกษาก็ยังมีอาการไม่ค่อยเตรียมตัวไม่ค่อย active อยู่นะครับก็เราก็ต้องพยายามนะครับแล้วก็ อาจจะเราต้องไม่คาดหวังเยอะมาเริ่มต้นแบบ เหมือนคราวที่แล้วหายไปเลยก็เอามาเริ่มกันใหม่อะไรอย่างนี้ก็มีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่มีเลคเชอร์เนี่ยบางทีนักศึกษาเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียอะไรไปนะครับตอนทำครั้งแรกเนี่ยเหมือนมีคอมเมนต์มาว่าแบบพอขาดเลคเชอร์ไปเหมือนตัวเองไม่ได้อะไรเหมือนเขาสูญเสียอะไรบางอย่างไปที่เป็นผลประโยชน์ของเขานะครับซึ่งตอนหลังๆก็มาเอามาเปลี่ยนใหม่เป็นว่าตอนเราเริ่ม introduction class เนี่ยเราจะพยายามพูดถึงสิ่งที่ดีและสิ่งที่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีนะครับแล้วก็การไม่ชอบทำงานกลุ่มก็ยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะนักศึกษาที่เรียนเก่งนะอันนี้ก็จะแปลกนิดนึงคือเขาจะไม่อยากทำกลุ่มเพราะรู้สึกว่าเขาทำเองอ่ะดีกว่าแล้วก็มีคนบางคนเนี่ยกินแรงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ เราก็พยายามคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศตวรรษที่ 21เนี่ยมันเป็น skill ของการทำงานจริงในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะเดี่ยวตลอดชีวิตไม่ได้นะครับแล้วก็ ในการทำงานเนี่ยมันจะมีแบบนี้แหละตลอดในชีวิตของคุณคุณก็ต้องรู้จักชินกับมันแล้วท้ายสุดเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยคือคนที่ไปกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีนะโดยไม่หลุดกระเด็นออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็ เขาก็พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็สื่อนอกห้องนะครับยังไม่ค่อยน่าสนใจนี่ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆอย่างที่เราทำคลิปก็ พูดทับ PowerPoint แล้วก็อัดอะไรเงี้ยนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่ทำได้อีกเยอะนะครับแล้วก็ KC Moodle ก็ยังไม่ค่อยง่ายนะสำหรับอาจารย์นะครับผมอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยถนัดเรื่อง IT เท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยทำได้ประสิทธิภาพ ของ KC Moodle อย่างจริงๆนะครับนักศึกษาก็ยังใช้ไม่คล่องนะครับแล้วมีอีกอันที่แปลกคือว่านักศึกษาเนี่ยได้รหัสช้านะครับคือบางคนเนี่ยเข้ามาเรียนไปประมาณเดือน2เดือนละเพิ่งได้รหัสพอเพิ่งได้รหัสก็เพิ่งเข้าได้เนี่ยวันนี้มันก็งงๆนะครับก็พยายามหาวิธีแก้อยู่ว่าทำไงดีก็พยายามแบบให้เขา ใช้กับเพื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนวทางการปรับปรุงนะครับก็คงต้องมีการตั้งกติกามากขึ้นอย่าง KC Moodle เราสามารถกำหนดเวลาต่างๆได้นะครับเงื่อนไขจะมีให้กำหนดเยอะมากนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ยังทำได้ไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากำหนดได้นักศึกษาเขาก็จะทำอะไรได้ตามขั้นตอนมากขึ้นแล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องรีบนะครับแล้วก็ สร้างภาพเชิงบวกนะเพราะว่าวิชาอย่างวิชาที่เป็นวิชาบังคับนะครับนักศึกษาก็จะรู้สึกแบบเบื่อๆไม่ค่อยอยากเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามทำให้รู้สึกว่าเออสนุกนะมันเป็น เรื่องที่ทุกคนต้องเรียนก็จริง แต่ว่าถ้าเราเรียนได้ดีมันก็สนุกสนานด้วยนะครับ แล้วก็ การพัฒนาสื่อนะครับอีกหน่อยก็ต้องพัฒนาให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกเยอะ หลายจุดมากๆที่พัฒนาได้นะครับ แล้วก็ฝึกใช้กลไกต่างๆ ให้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะมีความสำเร็จบ้างที่เรารู้สึกดีนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นว่า อาจจะเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เรารู้ว่าเรายังทำได้อีกเยอะนะครับ อาจจะเกษียณแล้วยังไม่เสร็จก็จะเป็นได้นะครับ ครับบทเรียนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกได้รับอย่างมากคือว่าเราต้องเชื่อว่าประสบการณ์สำคัญกว่าเนื้อหานะครับ เพราะว่าเรามาจากอย่างที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับ เรามาจากยุค ที่เอาคอนเทนต์มา dump ให้นะโอ้เราไปค้นหามาอย่างดีอะถึงเวลาเอาไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็มันไม่มีใครรับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเชื่อประสบการณ์สำคัญกว่านะครับ แล้วก็อย่าคาดหวังมากนะมองบวกทำให้มันง่ายๆ คุยกันง่าย ๆนะครับ แล้วก็พยายามหาเครื่องมือและกิจกรรมเข้ามากระตุ้นมากระตุกมาอะไรต่างๆ ให้ทุกอย่างมันเคลื่อนไปได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากครับ อันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณTLIC นะครับ แล้วก็มชในการสนับสนุนนะให้ย้ายจากศตวรรษที่ 20 มาอยู่ศตวรรษที่ 21 จนได้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ